สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้ เป็นอ่าอีก ตอนหนึ่งนะครับที่เราได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าเราจะมาสอนในเรื่องของการสร้างอาชีพหลังวิกฤตโควิดครับอ่าก็คือได้สอนอ่าเรื่องของขนมถ้วยฟูมันม่วงถ้วยฟูฟักทองไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนในเรื่องของขนมชั้นที่เป็นสูตรอ่าเหนียวนุ่มนะครับ แป้งหนึบนะครับ เพื่อที่จะไปสร้างอาชีพกันเป็นอาชีพเสริมนะครับ เพราะว่า สูตรที่ผมทำกันอยู่นะครับทำกับคุณแอนนะไปขายที่โรงงานพร้อมกับการที่เราไปทำงานประจำนะครับ อย่างถ้วยนี้นะครับ เวลาลูกค้าสั่งนะครับ ก็จะ pre-order มานะครับ ก็คือถ้วยละยี่สิบบาทนะครับ เพราะว่าอะไรของเรา ใช้กะทิที่ เรียกว่าหวานมันนะครับ ให้เรียกว่าหัวกะทิเนี่ย ให้เยอะ เวลารับประทานแล้วเนี่ย สูตรนี้คือถูกใจลูกค้า อันนี้ก็คือ ทำไปขายนะครับ ก็คือเป็นถ้วย ถ้วยละยี่สิบบาทแบบนี้นะครับ แต่จริงๆเราจะหยอดแป้งให้มันบางกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ว่าเทคนิคการทำขนมชั้นให้ มีสูตรอ่าเขาเรียกว่าความเหนียวนุ่มหนึบนะครับ ไม่แข็งกระด้างเหมือนที่เราเจอในท้องตลาดเนี้ย มีเทคนิคมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ครับหลังจากที่ตะกี้เราได้ดูไตเติ้ลไปนะครับ ว่าขนมชั้นเหนียวนุ่มหนึบของเราเนี่ยมีสูตรในเรื่องของการทำอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ที่ผมเตรียมในเรื่องของอ่าวัตถุดิบไว้ วันนี้เราจะทำไปทำบุญกันนะครับ ก็คือวันนี้เราจะทำขนมไปเลี้ยงพระเพลนะครับ ก็คือในวันครบรอบวัน เสียชีวิตนะครับ หรือว่าวันตายของคุณยายของผมเองนะครับ วันนี้ก็เลยจะทำขนมไป ก็เลยว่า มีเวลาที่ที่จะถ่ายทำวิดีโอเก็บไว้เพื่อให้เอาไปให้สมาชิกเนี่ยเอาไปต่อเป็นอาชีพนะครับ ในการที่จะทำขนมชั้น หรือว่าขนมไทยของเราเนี่ยเอาไปขายนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมทำในเรื่องของ แบตใหญ่นะครับ หมายถึงว่าชุดใหญ่ คราวนี้ในการที่ เราจะเอาไปทอนทำให้เป็นชุดเล็กๆ หรือว่าเป็น เรียกว่าขนาดปริมาณที่น้อยลงนะครับ ให้ใช้อย่างนี้ สมมติว่า ผมบอกสูตรในสูตรนะครับ บอกหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยนะครับ ท่านก็อยากจะทำแค่ หนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จับไปหารสองนะครับ ก็ท่านก็จะเหลือห้าสิบนะครับ วัตถุดิบที่จะใช้ทำนะครับ วันนี้นะครับ เข้าสู่ในการของการเตรียมวัตถุดิบ วัตถุดิบของเราเนี่ยไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ แป้งมันนะครับ แป้งมันวันนี้เราจะใช้ หนึ่งพันสองร้อย กรัมนะครับ หรือว่า โลสองขีดนะครับ แล้วก็ แป้งเท้ายายม่อมนะครับ กับแป้งข้าวเจ้าผมเทไว้แล้วอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับว่าสูตรเนี่ยจะจำกันไม่ได้ เดี๋ยวยังไงผมมีเวลาว่างผมจะพิมพ์สูตรใส่ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการนึ่งเอาไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นตัวของ กะทินะครับ กะทิเนี่ย เรา จะมีกะทิที่เป็นส่วนผสมของ มะพร้าวจากธรรมชาตินะครับ ที่เป็นเป็นกะทิคั้นสดนะครับ ก็ขูดกันสดๆเลย เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าฝีมือการขูดของผมเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูการขูดกะทิสดก่อนนะครับ ครับ คราวนี้เราก็จะต้องมีส่วนผสมก็คือเป็นกะทิที่เราต้องใช้เป็นกะทิขูดนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ใช้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กะทิกล่องหนึ่งส่วน แล้วก็กะทิตัวของที่เป็นกะทิคั้นสดเนี่ยหนึ่งส่วน เพราะว่าอะไรนะครับ เทคนิคตรงนี้จะทำให้ขนมชั้นของเราเนี่ยนิ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ แล้วมันก็จะอร่อยมากสำหรับการใช้มะพร้าวกะทินะครับ ก็ขอขูดก่อนนะครับ เป็นไงครับลีลาการขูดมะพร้าวนะครับ อาจจะไม่เหมือนมะหมี่เท่าไหร่นะครับ ก็คือขูดมะพร้าว แบบฉบับไทยๆบ้านๆนะครับสำหรับบ้านสวนลีลาวดีกับขนมไทยวันนี้นะครับ อ่าต่อจากกะทิเนี่ย ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเกิดใครจะซื้อกะทิคั้นสดนะครับ กับกะทิกล่องนะครับกะทิกล่องผมจะใช้เป็น กะทิอร่อยดีนะครับกะทิอร่อยดีแบบนี้กะทิกล่องนะครับ ก็ เราจะใช้ กะทิกล่องเนี่ยครึ่งนึงแล้วก็กะทิคั้นสดครึ่งนึงหรือสามต่อหนึ่งก็ได้นะครับใช้เป็นตัวนี้สามส่วนแล้วก็กะทิ กล่องเนี่ยไอ้กะทิสดหนึ่งส่วนเพราะว่าอะไรนะครับมันจะทำให้ขนมเนี่ย มัน ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับมันจะนิ่มๆเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะเหนียวหนุบๆนะครับถ้าเกิดใครเอาสูตรไปทำเดี๋ยวลองเอาไปทำแล้วลองชิมดูจะ เป็นเหมือนที่ผมบอกไหมนะครับ สุดท้ายนะครับก็คือเอ่อจะใช้น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายขาวนะครับ สองพันสี่ร้อย กรัมนะครับซึ่งผมได้ชั่งเตรียมใส่ หม้อไว้แล้วนะครับ สี่ร้อย กรัมเดี๋ยวเราจะปาด ตัวของน้ำตาลเติมไปอีกสองกิโลกรัมนะครับ วันนี้นะครับที่จริงจะไปหา ใบเตยนะครับก็ มันต้องรีบๆนะครับเพราะวันนี้วันหยุดแล้วต้องรีบทำให้ไปทานเลี้ยงเพลผมก็เลยใช้เป็นสีเขียวขี้ม้านะครับสีผสมอาหารเขียวขี้ม้านะครับกับกลิ่นใบเตยนะครับซึ่งตัวนี้เราจะทำให้เป็นสีใบเตยนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับผมจะใช้เป็นน้ำหวานเฮลบูบอยนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกก็คือเอาแป้งนะครับ เทลงไปผสมแบบนี้นะครับ ตัวนี้แป้งเราไม่ต้องร่อนเหมือนการทำขนมถ้วยฟูนะครับ ก็ ให้เราทำการ ผสมแป้งสามตัวเนี่ย เหมือนเอามือคนๆให้มันเข้ากันก่อนแบบนี้นะครับ เทคนิคที่จะทำให้ตัวขนมมันเหนียว นุ่มหนึบอย่างเงี้ยนะครับอยู่ที่เรานวดแป้งนะครับยิ่งถ้าเรานวดแป้งระหว่าง ที่ เราผสมเนี่ยหลังจากที่เราเทกะทิไปแล้วแล้วเรานวดนะครับก็คือนวดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า พอนวดเข้าที่แล้วหน้าตาแป้งจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มเติมตัวของกะทิลงไปนะครับ อันนี้เป็นกะทิที่ผมผสมไปเรียบร้อยนะครับ เป็นกะทิคั้นสดบวกกับกะทิกล่องนะครับเพื่อให้การ ทำขนมของเราเนี่ยมันเป็นขนมที่ เหนียวนุ่มหนึบนะครับเหมือนอ่าหัวเรื่องของวิดีโอเลยนะครับขนมชั้น เหนียวนุ่มหนึบนะครับสูตรเหนียวนุ่มหนึบเพราะว่า เทคนิคที่จะทำให้ขนมชั้นเนี่ยมันเหนียว และนุ่มๆหนึบๆเนี่ยก็คือ มาจากการนวดแป้งของเรานี่เองนะครับเราค่อยๆนวดค่อยๆผสมเท ตัวของอ่ากะทิไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามตอนนวดแป้งเสร็จแล้วนะครับหน้าตาแป้งจะเป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นการลดเวลาผมขอนวดแป้งให้เสร็จก่อนนะครับ ครับเราก็นวดแป้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแป้งที่ที่ผมบอกว่านวดประมาณห้านาทีครับก็คือเป็นปั้นเป็นตัวได้แบบนี้เนื้อแป้งเนี่ยเข้ากันแบบเนียนเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับต่อไปก็คือขั้นตอนการที่เอาน้ำกะทิส่วนหนึ่งนะครับไปละลายในตัวของส่วนผสมของน้ำตาลนะครับตัวนี้ผมก็ได้ผสมแล้วก็น้ำตาลเริ่มเข้ากันดีนะครับแล้วก็ อีกอันนึงเราก็จะทำการเอากะทินะครับส่วนที่เหลือนะครับเติมลงไป ในตัวของน้ำแป้งของเรา เพราะว่าแป้งผมนวดไปแล้วผมพักไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็ แล้วก็ เริ่มทำการเอามือเราเนี่ยบี้นะครับ บี้ตัวของอ่าตัวของแป้งให้เข้ากับน้ำกะทินะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า แป้งของเราเนี่ย ถ้าเราใช้มือคน นะครับ เราจะรู้ว่าแป้งเนี่ยตรงไหนที่มันยังไม่ละลายนะครับ เดี๋ยวพอขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวจะใช้เครื่องช่วยในการ ตีเพื่อให้น้ำแป้งเนี่ยมันเข้ากันได้ดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่น้ำแป้งเข้ากันแล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็พอแป้งเราเนี่ยเข้ากันดีนะครับ เราเอาน้ำตาลที่เราผสมไว้นะครับ เทรวมกับน้ำแป้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็จะคนแล้วก็จะจับด้านล่างว่าถ้ามันยังมีน้ำตาลที่เป็นเม็ดๆๆอยู่เนี่ย เราก็พยายามคนแล้วก็จะทำให้มันเข้ากันนะครับ ซึ่งส่วนผสมในวันนี้เดี๋ยวผมจะเอามาตักแล้วก็แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนการแบ่งแป้งกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ สีหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีสีขาวเป็นชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นสีเขียวหรือสีแดงอีกชั้นหนึ่ง มันก็จะต้องแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชั่งออกเพื่อที่จะแยกออกไปนึ่งนะครับ ว่าในแต่ละสีเนี่ยว่า เราจะแบ่งเป็น จำนวนเท่าไหร่บ้าง อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า น้ำตาลไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ทำการคนเรียบร้อย ก็ ผมจะไม่ใช้เครื่องตีแล้ว เพราะว่ามันเข้ากันดีแล้ว ที่แรกคิดว่าจะทำให้มัน ไม่เสียเวลาก็จะใช้เครื่องตีนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้มือคนไปเรื่อย แล้วก็ แป้งเริ่มนัวแล้วนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะนำไปนึ่งกันแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ แล้วก็เติมสีเตรียมไว้เพื่อที่จะนำไปนึ่งกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ใกล้ที่จะเวลาที่จะไปวัดแล้วนะครับ เพื่อที่จะเตรียมผมจะนึ่งใส่ดอกไม้ไปเพื่อที่จะได้มีความสวยงามนะครับ เอาไปถวายพระจะได้ทำอะไรนะตากล้องจะได้ชีวิตจะได้สวยงามเหมือนดอกไม้นะครับ ก็วันนี้เราจะไปทำบุญกันนะครับ แล้วก็เอาความรู้เก็บความรู้มาฝากนะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราผสม สีกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำเป็นสีแดงนะครับ โดยใช้น้ำหวานเฮลบอยหนึ่ง หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวใบเตยนะครับ ก็ใส่ตัวของสีไปแล้วนะครับ สีผสมอาหารกับตัวของกลิ่นใบเตยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันนะครับ ว่าหน้าตาขนมเนี่ยตอนที่นึ่งจะมีเทคนิคในการนึ่งยังไง เดี๋ยวไปติดตามตอนนึ่งขนมกันนะครับ หลังจากที่เราได้เตรียมแป้งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามาเอ่อเรียกว่าเตรียมพิมพ์นะครับ พิมพ์ของผมใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนเพื่อให้ออกมาเป็นรูปดอกไม้เป็นรูปใบไม้นะครับ เพื่อที่เอาไปประดับเวลาประดับจานหรือว่าเวลาไปใส่กล่องมาแล้วเนี่ยมันก็จะสวยงามทำให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเวลาเราเอาพิมพ์ลงไปเนี่ยเราให้เอาพิมพ์เปล่าของเราเนี่ยลงไปนึ่งทิ้งไว้นะครับ ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ อันนี้ก็ เพื่อให้พิมพ์นะครับของเราเนี่ยเวลาเราแกะมันจะเป็นการแกะพิมพ์ที่ง่ายนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาเริ่มหยอดแป้งกันนะครับ การหยอดแป้งของผมเนี่ย ใบไม้เนี่ยผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ เพื่อให้มันเป็น อ่า สีเขียวสลับขาวจะเป็นสวยงามนะครับ ก็เริ่ม ชั้นหนึ่งเนี่ย ผมจะใช้ อ่า แป้งใส่ขวดนะครับ แล้วก็ ค่อยๆบีบไปแต่ละชั้นนะครับ เพื่อให้มีความหนาพอประมาณนะครับ ตรงนี้ผมมีสองสีนะครับ ที่เราได้มีการเตรียมแป้งไว้ก็คือ มีสี แดงจากเฮลซ์บลูบอยนะครับ แล้วก็สีเขียวจาก สีผสมผสานสีผสมอาหารนะครับ แทนใบเตยนะครับ หนึ่งชั้นก็คือ ให้หยอดถ้าสมมติใครไม่มีอ่าไอตัวหยอดเหมือนของผมเนี่ย ก็ให้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนแกงต่อการหยอดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เราก็ไล่ไปเรื่อย เดี๋ยวสีแดงก็จะมาแบ่งหยอด ผมก็จะแบ่งหยอดเป็นตัวของสีเขียวก่อนนะครับ การที่เราจะนึ่งนะครับ น้ำต้องเดือดตลอดนะครับ ถ้าเป็นนึ่งด้วยเตาถ่านนะครับ ก็คือให้เติมถ่านอย่าได้ขาดนะครับ อย่าให้ไฟโทรม ถ้าไฟโทรมเมื่อไหร่ หน้าขนมมันจะด้านนะครับ การดูหน้าขนมนะครับ ในแต่ละชั้นก็คือ เราจะเว้นห่างนะครับ ในแต่ละชั้นเนี่ย ชั้นละประมาณห้านาที เพราะว่า เรานึ่งด้วย พิมพ์ซิลิโคนเนี่ย มันก็ จะสุกไวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะใส่เป็นสี สีแดงบ้าง อันนี้ก็เป็นดอกไม้สีแดงบ้างนะครับ เป็นดอกกล้วยไม้ มีดอกกล้วยไม้นะครับ แล้วก็ดอก ทานตะวัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ผมทำขายอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ทำกันแต่ต้นไม้ก็ไม่มีเวลาที่จะทำขายลูกค้าก็เรียกร้องมาเหมือนกันนะครับ การจัดชิ้นของผม เราเคยจัดเท่าไหร่นะตากล้องเจ็ดชิ้นเจ็ดชิ้นไปยี่สิบบาท ใช่ไหมเจ็ดชิ้น
จำไม่ได้แล้วค่ะมันนาน
เจ็ดชิ้นยี่เจ็ดชิ้นเจ็ดชิ้นยี่สิบบาทนะครับ ด้วยพิมพ์ อ่าขนาดห้าเซนนะครับ นี่ก็จะเป็นการทำขนมเพื่อให้ไปสร้างอาชีพ หลังจากวิกฤตโควิดนะครับ ที่เราได้เจอ มานะครับ ก็ถ้าเกิดใครว่างงาน ใครอยากจะทำอาชีพเสริมก็ลองเอาตัวนี้ไปทำ ลงทุนน้อยนะครับ แล้วก็กำไรเนี่ยเยอะ เพราะว่าตัวนี้ใช้แป้ง ยิ่งถ้าเราหา พวกมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวแกง เอามาขูดเองพวกนี้ก็ยิ่งจะประหยัดนะครับ ใครหาไม่ได้ก็ใช้เป็นกะทิกล่องไปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะปิดนะครับ ซึ้ง นะครับ เพื่อจะนึ่งต่ออีกห้านาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราอ่า มาดูขนมที่อ่าเป็นแบบ นึ่งถ้วยสำหรับอ่าที่เป็นใช้ถ้วยสำหรับการนึ่งขนมโดยเฉพาะนะครับอ่าตัวนี้ก็เวลาเราไปขายเนี่ยถ้วยหนึ่งอ่าจริงๆผมจะหยอดให้ถึงตรงขอบนะครับ พอดีอันนี้ฝาก แม่ยาย ช่วยหยอดขนมไว้นะครับ ก็ อันนี้ขนมก็จะได้ประมาณนี้เพราะว่า คุณลูกชายตื่นก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่เราสลับชั้น นะครับ ให้เป็น บาง แล้วแต่เราจะเล่นสีสันก็เพื่อความสวยงามนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าลักษณะการที่เวลาแป้ง สุกดีไม่ดีนะครับ ให้ดูยังไงนะครับ ผิวแป้งนะครับ จะมันวาวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันจะมองเห็นว่ามันจะไม่ใช่เป็นสีขาว มันจะใสทะลุหาถึงกันได้นะครับ การแกะออกจากพิมพ์นะครับ ตัวนี้ถ้าในกรณีที่ผมบอกว่าใช้แต่กะทิกล่องเนี่ย การแกะออกจากพิมพ์นะครับ มันจะไม่หน้ามันจะไม่มันแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวของ ไอเนื้อขนมเนี่ย มันจะติดกับพิมพ์นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถแกะออกมาเป็นชั้นได้ อันนี้มันเพิ่งนึ่ง ยังไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถดึงแยกชั้นแป้งเนี่ยก็จะเหนียวนุ่ม นึบนึบนึบนะครับ ขอไปนะครับ แป้งจะเหนียวนุ่มหนึบนะครับ เนี่ยดูตามที่ผมจับนะครับ อันนี้ก็ แป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวลองให้ตากล้องกัดชิมกันว่าเป็นไง อ่าครับ เนี่ยรอยตากล้องกัดแล้ว เดี๋ยวผมลองชิม อ่า จะเห็นว่าเรานวดนานเนาะแป้ง เด้งดึงมากนะครับ โอเค ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับ ขนมชั้น ของอร่อยขอกินให้เสร็จก่อนนะครับ
ยิ่งนวดนานยิ่งยิ่งเหนียวหนึบค่ะ
คือเทคนิคของเราจะทำให้ตัวขนมชั้นเนี่ยมัน มันเหนียวหนึบถูกใจลูกค้านะครับ ตรงนี้ ถ้าเวลาเราทานที่ตลาด เราจะอ่า
แป้งจะไม่แข็งกระด้าง
คือแป้งมันจะแข็ง นะครับ แล้วมันจะไม่มันจะไม่นุ่มหนึบแบบเนี้ยนะครับ นี่ก็คือเกิดจากการที่เรานวดแป้งนานนะครับ มันก็จะทำให้ขนมชั้นเนี่ยเด้งเหนียวหนึบมากนะครับ วันนี้ก็คือเอาไปเลี้ยงพระกันมาแม่ครัว ที่อยู่ที่วัดเนี่ยก็ขอแบ่งไปหมดเลย เพราะว่าได้ชิมชิ้นหนึ่งแล้วก็ เอาไปกันหมดถาดเลยครับ ก็อันนี้จะเป็นชุดที่นึ่งกินที่บ้านนะครับ ก็ ลองเอาเทคนิคที่ผมได้มีการปรับได้มีการเอาทำขายอยู่เป็นอาชีพเนี่ยเอาลองไปปรับเป็นอาชีพของตัวเองนะครับ จะได้มีอาชีพเสริมในช่วงที่หลังจากวิกฤตโควิดตรงนี้ไปนะครับ เราก็คือต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ เราจะได้ผ่านวิกฤตโควิดไปนะครับ โดยที่เราก็มีอาชีพเสริม ที่มีขนมไทยอร่อยๆจากสูตรที่ผมได้มีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาให้มันอร่อยขนาดนี้นะครับ ก็คือบอกเทคนิคไปทั้งหมดแล้ว ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมคงต้องไปนึ่งขนมที่สวยงามให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวหลังจากนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิดีโอที่เป็นปิดท้ายนะครับ ก็จะให้ดูว่าการจัดจานหรือว่าการทำดอกไม้ที่ก่อนที่จะไปขายให้ลูกค้าเนี่ยเรามีการจัดยังไงบ้าง วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ วันนี้เรามากันในรูปแบบขนมไทยบายสวนลีลาวดีนะครับ ก็คือ สวนลีลาวดีเนี่ยเราก็ทำขนมไทยขายด้วยเราก็เลยตั้งชื่อเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตาม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอดีๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ฟินไหมคะ?
Very good.